สวัสดีครับ พบกับลุงคิ้วหนาพารีวิวเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามาดู รถฟีโน่นะครับอาการเนี่ยไฟหน้านะครับไม่ติดแล้วก็มันจะขึ้นโชว์ว่าไฟสูงตลอดนะครับปรับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาดูไฟกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับเพื่อนๆไฟไม่ติดนะครับเดี๋ยวมาดูสวิตช์กันครับไม่สามารถปรับไฟนี้ได้ ไฟจะค้างอยู่ที่ไฟสูงตลอดนะครับ ครับนี่ครับ อาการแบบนี้ นี่นะครับ นี่ผมเปิดสวิตช์อยู่นะ สถานะไฟตรงเกนะครับมันไม่ขยับเลยนะครับโชว์ค้างเป็นไฟสูงตลอด โอเค นี่นะครับ ไฟเนี่ยดูจากภายนอกนะครับดูเนี่ย มันไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาถอด ไฟดูนะครับว่าข้างในมันเป็นอะไรนะครับ ครับ แบบแรกนะครับมาถอดน็อตนะครับ น็อตเนี่ยจะมี2ตัวนะครับ ตรงนี้1ตัว ชัดไหมครับ ตัวที่1แล้วก็ตัวที่2นะครับ แล้วผมถอดเลย นี่นะครับถอดเลย ระวังน็อตหายนะครับถอดก็เก็บไม่ดีๆก่อน แล้วก็ ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง นั่นนะครับร่วงแล้ว นะครับ ลองวางกล้อง นี่นะครับ ดันออก เปิดมาดูแล้วนะครับที่จะมีปัญหา แล้วผม ถอดปลั๊กด้วยก่อน นะครับ เรามาดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ มาดูไฟก่อนนะครับว่าไฟมันขาดไหม ชัด นี่มุมนี้เห็นนะครับ มันไม่ขาดนะครับ ทีนี้มาดูปลั๊ก ดูเบ้าก่อนดูเบ้าก่อนเบ้าหลวมไหม แตกไหม ไม่แตกนะครับ ทีนี้มาดูปลั๊กนะครับมันทำไมถึงไม่ติด ตรงนี้นะครับเนี่ยมีปัญหา ปิดปกตินะครับดูผิดรูปไปเลย เดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าอาการมันเป็นยังไง หรือว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะหายเหมือนเดิม ใส่เข้าไป เดี๋ยวลองต่อเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆไฟไม่ติดนะครับเดี๋ยวมาดูสวิตช์กัน ไม่สามารถปรับไฟนี้ได้ ไฟจะค้างอยู่ที่ไฟสูงตลอดนะครับ ครับนี่นะครับ อาการแบบนี้ นี่นะครับ นี่ผมเปิดสวิตช์อยู่นะ สถานะไฟตรงเกนะครับมันไม่ขยับเลยนะครับโชว์ค้างเป็นไฟสูงตลอด โอเค นี่นะครับคาดว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ปลั๊ก ตัวนี้นะครับที่ผมให้ดูเมื่อข้างต้นเนี่ยที่ว่ามันผิดรูป เดี๋ยวจะซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกัน ตัวนี้ ถอดออกไปเลยนะครับเดี๋ยวไปสั่งซื้อ นะครับไปเทียบเอาเราจะได้ไม่ผิดนะครับมันจะได้ไม่พลาด โอ้โหพวก ย้ำไว้เลยนะครับ ต้องตัดออกแล้วนะครับ ต้องตัดออกนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เราถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจกลัวจำไม่ได้ถ่ายรูปไปนะครับถ่ายรูปสายไฟ รูปเส้นแล้วก็ ปลั๊กนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ไปซื้ออะไรมาแล้วนะครับ ซื้อเทียบมา แต่เป็นของ Honda นะครับแต่ช่างเขาบอกว่า ใช้ด้วยกันได้นะครับ ทีนี้ผมมาดูสายนะ เหมือนตัวนี้ก็เคยเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ดูจากการต่อกันอะไรไหมนะครับ ย้ำไหมมันไม่ได้เป็นปลั๊กนะครับปกติมันจะเป็นปลั๊กเสียบเข้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีท่อยางมาให้นะครับ เดี๋ยวเอาตรงของตัวเดิมนี่แหละใส่ นะครับ แต่มาดูสายก่อน อันนี้กาวนะครับสีเขียวกาว สีเขียวคือเส้นกาว ในที่พอเราได้แล้วเราก็มาลอง ต่อนะครับ ลองต่อใช้งานดูก่อนนะครับว่ามันได้ไหม เพราะสายมันไม่ตรงกันนะครับ ของเก่านี่ผมตัดเลย ดูนี่ถอดได้ไหม โอ้อันนี้ก็ย้ำไม่เฉยนะครับ ดู ผมก็คิดว่าเป็นปลั๊กนะครับ ไม่ใช่นะครับตัดย้ำไม่เฉย ท่อยางนี่เก็บไหมนะครับได้ใช้ ตอนหมุนออกระวังนะครับสายไฟทิ่มมือ ตรงนี้ ต้องได้ตัดเลยนะครับนี่ ตัดออกเลย นี่ผมก็ตัดออกเลย เส้นดำ ตัวนี้ติดกับโค้งนี่ เส้นดำ เนี่ยเขาก็เส้นนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อ แบบดีนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันใช่ไหมนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ไม่ได้เป็นช่างโดยตรงนะครับแค่ ชอบในด้านนี้นะครับเห็นว่ามันทำได้ก็เลยทำ นะครับลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับ เส้นสีดำ ตรงนี้ได้แล้ว นะครับ เส้นเหลืองเนี่ยผมเอาเข้าเส้นนี้ เขียวก็เอาเข้าเขียวนะครับ เรามาลองดูว่ามันได้ไหม นะครับ บอกอีกหน่อยสั้นไป สามารถหาดูตามคลิปต่างๆได้นะครับคลิปเพื่อนช่างนะครับเขามีสอนอยู่นะครับ ผมจะใส่ท่อหดไว้ก่อนเส้นนี้เผื่อถ้ามันได้เนี่ยจะได้ไม่ต้องถอดนะครับผมจะย้ำเส้นนี้ไว้เลย เพราะมันไม่มีปลั๊กนะครับ การมันช็อตนะครับผมชั่วคราว บอกก่อนว่าไม่ได้เป็นช่างนะครับเลยต้องลองดูก่อน เดี๋ยวผมไปลอง ต่อลองสตาร์ทดูนะครับ เป็นยังไง ลืมใส่ก่อน กดลงไปนะครับกดลงไปแล้วหมุน นี่นะครับ เห็นไหม กดลงไปแล้วหมุนนะครับ มันจะอยู่พอดีเดี๋ยวไปลองใส่ สตาร์ทกัน นี่นะครับ พอใส่แล้ว สตาร์ทดูไฟติดแล้วนะครับอย่างนี้แสดงว่าถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เรามาดูไฟด้านหน้านะครับ ก่อนหน้านี้ที่มันโชว์ค้างว่าไฟสูงตลอดเวลา หายไปแล้วนะครับ อันนี้อยู่ไฟต่ำ นะครับ เก็บใส่ไฟให้ดี ตรงนี้ผมก็จะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเอาให้แน่นเลยนะครับ นะครับลองดึงดู แน่นแล้วครับ นี่นะครับ ก็ไฟแช็กลนที่ท่อหดนะครับ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งเส้นนะ เอาตายแล้วครับลืมครับ งานนี้มีลืมครับลืมใส่ตัวนี้นะครับ ต้องใส่ตัวนี้ก่อน ให้เราท่อยางออกก่อนนะครับ ท่อยางออก ไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัดทิ้งไปเลย เพื่อนๆกลัวลืมก็ใส่ ทีละเส้นก็ได้นะครับ ท่อหดนะครับ ใส่เข้าไป พันเลยนะครับทีนี้พันเลย พันให้แน่นเลยนะครับ มีครีมบิดได้ยิ่งดีนะครับเอาให้แน่นเลย กันมันหลุดนะครับ ระวังนะครับสายไฟมันจะทิ่มมือ ไปชักลนเลย ลนให้ท่อหด แนบสนิทเลยนะครับ โอเคแล้วหนึ่งเส้น ไปเส้นนี้ นี่ผมตัดเลย มันไม่มีปลั๊กนะครับ ตัดแล้วต่อใหม่เลย จะได้ใส่ท่อหดเข้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นท่อยางเก่านะครับผม ใส่ไหม ครอบอีกทีหนึ่งนะครับ พันเหมือนเดิมนะครับระวังระวังมันจะทิ่มมือ พัน สวมท่อหด ทำแบบนี้จนครบทุกเส้นเลยนะครับ เสร็จแล้ว2เส้นนะครับ เส้นนี้เส้นสุดท้าย ตัดเลย เสร็จก็ ท่อยางนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้เราก็จัดให้มันดีนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ในรถกัน เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับติดเหมือนเดิมนะครับ ติดแล้ว งบอะไหล่ตัวนี้ผมซื้อมา150 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงยังไงเพื่อนๆช่วยแนะนำด้วยนะครับ น่าจะเป็นของเทียบด้วยนะครับไม่ใช่ของแท้ นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นก็ฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ